ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องโคเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องโคจะพาทุกคนไปในเวียงนะคะ ไปดูเอ่อไปสำรวจดูสินค้านะคะ ว่าในเวียงเขา ขายปกติไหมยังมีสินค้าขายอยู่ไหมนะคะ เนื่องจากว่าเอ่อรถ รถใหญ่เข้ามารถบรรทุกสินค้าเข้ามาในเชียงตุงไม่ได้เนาะ ไม่รู้ว่าเอ่อข้าวของจะแพงขึ้นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็น้ำมันยัง เติมได้ปกติหรือเขาเอ่อกำว่ากำหนดให้เติมวันละเท่าไหร่ก็ ต้องไปดูอัปเดต <laughs> สถานการณ์ดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่รู้ว่าเขาซ่อมถนนแล้วรถ รถเอ่อบรรทุกรถเอ่อขนสินค้าเข้าจากเข้ามา ในเชียงตุงได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเออมันขาดไปหลายวันมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดเอ่อรถสินค้ายังเข้ามาไม่ได้นี่คือเชียงตุงก็จะแย่มากๆนะคะ ซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ในเชียงตุงค่ะ ก็นำเข้าจาก ประเทศไทยและประเทศจีนทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งในประเทศเราไม่มีอะไรนอกจากข้าวที่ปลูกในนาชาวนานั่นเองนะคะ แล้วก็ ผักค่ะ เดี๋ยว เราควรจะไปสำรวจดูในเวียงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากน้ำทดน้ำลดนะคะ หลังจากน้ำลดแล้วในตลาด เออเขาเริ่มกลับมาขายของ กันหมดหรือยังนะคะ วันก่อนก็คือน้ำท่วมตลาดอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็หลังจากน้ำท่วมน้องโคก็ไม่ได้ไปที่ตลาดกาดหลงเลยนะคะ วันนี้คือจะพา พี เอฟ ซี ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปดูสินค้าแล้วก็มาอัปเดตให้ พี เอฟ ซี ดูกันนะคะว่า เออมันจะแพงขึ้นหรือเท่าเดิมนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้คือเงินพม่าแข็งค่าขึ้นนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินพม่าในตอนนี้คือมันจะนิ่งเกือบหนึ่งหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ
รถขนสินค้าเข้าออกจากเชียงตุงไม่ได้จอดตามปั๊มน้ำมัน เต็มเลยนะคะ แล้วก็แถวถนนแล้วก็ในปั๊มน้ำมัน เยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารถบรรทุกสินค้ารถบรรทุกเอ่อหกล้อสิบล้อสิบสองล้อ แบบนี้มันเข้าออกในเชียงตุงไม่ได้ไปในตัวเมืองประเทศ พม่าในตัวเมืองใหญ่ก็ไม่ได้ไปประเทศไทยก็ไม่ได้นะคะ ไปรับสินค้ามาไม่ได้ก็ จะจอดริมข้างทางแบบนี้เยอะมากๆนะคะ จนกว่าถนนจะกลับมาสัญจรได้ปกตินะคะ ในตลาดเชียงตุงก็ยังคึกคักเหมือนเดิมนะคะ ร้านค้าเปิดทุกๆร้านเลยค่ะ แต่ว่าเราจะมาสำรวจดูสินค้านะคะว่า เป็นยังไงบ้างหลังจากน้ำลดแล้วก็ ถนนสุดขาดหลายที่ทำให้รถ เอ่อ บรรทุกสินค้าเข้าออกในตัวเมืองไม่ในตัวเมืองเชียงตุงไม่ได้นะคะ ก็จะทำให้สินค้าแพงหรือเปล่านะคะ ในตอนนี้คือคนก็เข้าตลาดเยอะมากนะคะ วันนี้คือจะมาซื้อของไปตุนไว้นิดนึงนะคะ ก็จะสำรวจดูสินค้ากันค่ะ ในส่วนที่ขายผักนะคะ ตรงนี้ก็ขายตามปกติแล้วก็คนเยอะมากๆเลยค่ะ เยอะเป็นปกตินะคะ พา พี เอฟ ซี เอ่อ ดูถนนหนทางในเชียงตุงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางจากออกจาก เอ่อ ตลาดมาไกลแล้วนะคะ ก็กำลังจะออกไปทางเส้นทางหนองคำนะคะ เส้นทางนี้คือเป็นถนนที่รถจอดเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีร้านอาหารร้านอะไรต่างๆเยอะมากนะคะ ร้านล้างรถแล้วก็ลานจอดรถทัวร์ก็มีแถวนี้นะคะ รถทัวร์ก็ยังไม่ออกนะคะ เพราะว่ารถทัวร์ที่รับผู้โดยสารไปท่าขี้เหล็ก แล้วก็จากท่าขี้เหล็กไปแม่สายแบบนี้ยังไม่ออกนะคะ จากท่าขี้เหล็กมาเชียงตุงก็ยังไม่ออกนะคะ เพราะว่าถนนที่มันสุดขาดยังเขายังปรับแก้ไขยังไม่กว้างที่พอให้รถใหญ่สามารถออกได้นะคะ รถ รถยนต์รถเล็กนี่คือสามารถสัญจรไปมาได้อยู่นะคะ ที่จากท่าขี้เหล็กมาเชียงตุงและเชียงตุงไปท่าขี้เหล็กนะคะ ตอนนี้คือเรากำลังจะออกไปถึงที่ถนนใหญ่แล้วนะคะอันนี้คือวัดในหนองคำค่ะ ตอนนี้คือถึงสี่แยกไผ่แรงแล้วนะคะ นี่ก็คือจะเป็นถนนใหญ่ในตัวเมืองเชียงตุงเลยค่ะ สังเกตริมข้างทางก็จะมี เอ่อ ขยะกองไว้เป็นจุดๆนะคะ เพราะว่าขยะจะเยอะปกติ ก็คือหลังจากน้ำลดเขาทำความสะอาดบ้านสิ่งของที่เสียแล้วก็ใช้งานไม่ได้เขาก็จะเอาออกมา วางไว้สองริมข้างทางนะคะ ถนนก็จะเป็นขี้เลนมากกว่าเดิมนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมแล้วก็เขายังไม่ได้ล้างนะคะ เขาแค่ขุดขุดขี้ดินมันออกไปเท่านั้นนะคะ ถึงหน้าโรงเรียนใหญ่ที่โขลำแล้วนะคะ โรงเรียนใหญ่ใน ตัวเมืองเชียงตุงนะคะ ก็ จากน้ำท่วมพัดล้มเยอะมาก ก็ตอนนี้เขาก็ยังไม่ ก่อสร้างใหม่นะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่ล้มก็ยังไม่เคลียร์นะคะ แต่ว่าในโรงเรียนน้ำลดแล้วก็แห้ง เอ่อ เด็กๆสามารถเข้าเรียนได้ตามปกติแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะเหมือนหนองเลยนะคะ ตอนน้ำท่วมค่ะ ตอนนี้คือสามารถเด็กๆกับ เด็กๆสามารถกลับมาเรียนได้ปกติแล้วนะคะ
วันนี้น้องโคก็ไปอัปเดตสถานการณ์ใน ตลาดนะคะสำรวจดูสินค้าแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนเงินไทยและเงินพม่านะคะ แล้วก็สำรวจดูน้ำมันรถนะคะว่าสามารถเติมได้ปกติหรือยังนะคะ ในวันนี้นะคะที่ น้องโคไปเติมเป็นรถยนต์พี่สายนะคะ ก็ไปเติม ลองเติมดู ห้าหมื่น จาร์ดนะคะ ก็ได้อยู่นะคะ เออวันสาม สามวันที่ผ่านมานี้เขาบอกว่า รถยนต์สามารถเติมได้ สองหมื่น จาร์ดนะคะ รถมอเตอร์ไซค์สามารถเติมได้ไม่เกิน คันละ หนึ่งหมื่น หรือ ห้าพัน จาร์ดนะคะ ที่ปั๊มน้ำมันในเวียงนะคะ แต่ว่าปั๊มน้ำมันนอกเวียงตอนนี้คือกลับมาเติมได้ปกติเหมือนแต่ก่อนนะคะ ก็น้ำมัน อาจจะ แบบว่า เขาซ่อมแซมถนนแล้วก็รถน้ำมันอาจจะเข้ามาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็รถบรรทุกสิ่งของก็ยังค้างอยู่ในเชียงตุงเยอะมากๆตาม ปั๊มเอ่อจอดอยู่ตามปั๊มน้ำมันนะคะ แล้วก็ตามริมข้างทางต่างๆนะคะ แต่ว่าวันนี้คือไม่ค่อยเห็น เยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะว่าเอ่อ วันก่อนนี้คือจะจอดริมข้างทางเป็นสิบสิบคัน สี่ห้าสิบคันแบบนี้นะคะ วันนี้คือเห็นไม่ถึงยี่สิบคันเลยนะคะ ก็น้ำมัน เอ่อในวันนี้นะคะก็ยังอยู่นิ่งปกติอยู่นะคะ เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินมันอยู่นิ่งมาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ ซึ่งเอ่อในวันนี้นะคะน้ำมันรถเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ ก็อยู่ที่สี่ สี่พันเจ็ดร้อย จาร์ดต่อหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็น้ำมันรถจักรไถนาก็อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย จาร์ดต่อหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็น้ำมันเก้าห้าก็อยู่ที่ เก้าอ๋อ สี่พัน สี่พันเก้าร้อย จาร์ดต่อหนึ่งลิตรนะคะ ก็น้องโคเป็นน้องโคเป็นคนที่พูดเร็วแล้วก็พูดผิดบ่อยนะคะ ต้องขออภัย พี เอฟ ซี ด้วยนะคะ ถ้าฟังไม่รู้เรื่องนะคะ แล้วก็ข้าวของสิ่งของใช้กินต่างๆในตลาดนะคะ ก็ บางอย่างก็แพงขึ้นนะคะ บางอย่างก็ เอ่อ ปกติราคาปกตินะคะ แล้วก็ เอ่อ ราคาข้าวของสิ่งของในตลาดมันก็มันมันก็ไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า เอ่อ อัตราแลกเปลี่ยน ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนเงินมันอยู่นิ่งก็ เอ่อ ก็จะนิ่งตามนะคะ ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนเงิน ถ้าเงินพม่ากลับมา เอ่อ เพ้อหนักอีกครั้งหนึ่งนี่คือมันจะแพงขึ้นอีกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนเงินมันนิ่งนะคะ แต่ว่า ข้าวของ เอ่อ สินค้าที่นำเข้าจากไทยนะคะ บางร้านมันก็เริ่มขึ้นราคาแล้วนะคะ บางอย่างที่นำเข้าจากในตัวเมืองใหญ่พม่าก็ เริ่มบางร้านก็ขึ้นราคานะคะ บางร้านก็ไม่ขึ้นราคา บางร้านก็สินค้าหมดก็มีนะคะ ซึ่งรถบรรทุกสิบล้อหกล้อแบบนี้มันก็ มายากนะคะ เพราะว่าถนนมันทรุดขาดหลายที่มากๆนะคะ ทั้งหลาย เอ่อ ใน ในตัวเมืองพม่าใหญ่ที่เข้ามาในเชียงตุงก็ทรุดขาดหลายที่นะคะ เพราะว่าอย่างที่น้องครูบอกนะคะ เพราะว่าสินค้าทุกๆอย่างคือนำเข้าจาก ประเทศจากจากต่างประเทศแล้วก็ในเมืองใหญ่นะคะ ซึ่งในเมืองเชียงตุงนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ หลักๆก็คือมันจะมีข้าวสารข้าวเปลือกแบบนี้นะคะ แต่ก็ถูกน้ำพัดน้ำท่วมพัดไปเยอะพอสมควรนะคะ ไม่รู้ว่าข้าวปีนี้จะแพงขนาดไหนนะคะ แล้วก็ เอ่อ บางคนก็คือเสียหายหมดเลยนะคะ แบบว่า เอ่อ อาจจะน้ำลดแล้วก็อาจจะไม่ได้เก็บเกี่ยวข้าวก็มี เพราะว่าดินทรายถมหมดแบบนี้นะคะ แล้วก็ สิ่ง สินค้าที่นำเข้าจากในตัวเมืองใหญ่พม่าก็คือจะเป็นพวกพริกแห้ง แล้วก็ เอ่อ หอมใหญ่ หอม หอมขาว แล้วก็ สิ่งของอะไรต่างๆ เอ่อ ของใช้บางอย่างมันก็นำเข้าจากประเทศพม่าในตัวเมืองใหญ่นะคะ แต่ว่าในเชียงตุงมันก็มันไม่มี มันไม่สามารถมีโรงงานใหญ่ๆที่ผลิตเองได้นอกจากข้าวสารนะคะ แล้วก็ข้าวที่ปลูกในนานะคะ แล้วก็จะเป็นของ หากินง่ายๆตามธรรมชาติชนบทก็มี ผักพืชหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็บางอย่างเกลืออะไรพวกนี้ผงชูรสน้ำมันแบบนี้ก็คือนำเข้าจากจากต่างประเทศนะคะ เอ่อ ก็ สินค้าก็คือ บางอย่างก็บางร้านเท่านั้นนะคะ บางร้านก็ขึ้นราคา บางร้านก็ไม่ขึ้นราคานะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ก็คือเขาก็ กลัวพายุลูกที่สองกำลังจะเข้ามาที่ตามข่าวนะคะบางคนก็เริ่มซื้อของไว้เยอะ มากักตุนไว้นะคะกลัวว่า ถ้าพายุครั้งนี้มาถ้าพายุมาครั้งนี้ทำให้ถนน เอ่อสุดขาดอีกหลายที่ก็คือสินถ้าสินค้าขาดตลาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็คือแบบว่ามันจะลำบากนะคะก็ซื้อมากักตุนไว้สิ่งของที่จำเป็นนะคะก็ ในวันนี้นะคะก็เงินไทยนะคะเงินไทย หนึ่งพัน บาทสามารถแลกเงินพม่าได้อยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน จาร์ดนะคะถ้าเกิดเราเอาเงินพม่าไปแลกเงินไทยก็คือ หนึ่ง หนึ่งพัน บาทนี้คือเขา จะ ต้องเอาเงินพม่าไปแลกเงินไทย หนึ่งแสน ห้า ห้าหมื่น จาร์ดนะคะก็คือเขาจะกินเปอร์เซ็นต์ สองพัน จาร์ดนะคะต่อ หนึ่งพัน บาทถ้าเราเอาเงินพม่าไปแลกเงิน เงิน เงินไทยนะคะ ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะตอนนี้ก็คือไฟหลับอีกแล้วนะคะแต่ว่า Wi-Fi นี่คือจะเสียบแบตสำรองนะคะถ้าเกิดไฟหลับนานๆแบตสำรองก็หมดนะคะถ้าแดดไม่ออกแสงเอ่อ เอ่อไฟฟ้าที่จากแสงโซลาร์เซลล์แสงแดดนะคะก็ไม่สามารถใส่ได้แบตโทรศัพท์ก็จะหมดไม่มีคลิปให้อัพลงอีกแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ก็คือยัง ยังอะไรก็ยังไม่กลับมาปกตินะคะ Wi-Fi ก็เริ่มเริ่มใช้ได้บางเครือข่าย นะคะบางเครือข่ายก็ยังไม่เปิดนะคะเพราะอาจจะยังซ่อมเอ่อเนื่องจากที่น้ำท่วมแล้วก็เสาไฟฟ้าเสา Wi-Fi สายไฟสาย Wi-Fi อะไรแบบนี้มันขาด เยอะหนักมากนะคะแล้วก็ ไฟฟ้าก็เขาอาจจะซ่อมเร่งซ่อมกันนะคะก็ทำให้ มามาหลับๆแบบนี้แหละค่ะบางวันนี่คือหลับเป็นสามครั้งครั้งละหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงมาแป๊บๆมามาแป๊บนึงก็หลับมาแป๊บนึงก็หลับ แล้วก็บางวันก็คือหลับสองครั้งบางวันก็หลับหนึ่งครั้งนะคะในตอนนี้คือหลับไปแล้วนะคะ ไม่มีไม่มีไฟฟ้าแล้วนะคะตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะหลับกี่ชั่วโมงนะคะในวันนี้บางวันก็หลับนานบางวันก็หลับแค่ยี่สิบนาทีเป็นบางครั้งเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องโคก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ก็ฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ